สนามกีฬาอเนกประสงค์มาตรฐานสากลอีกแห่งของเมืองเชียงใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จหญ้าเป็นระบบ Fiber Turf System เป็นสนามที่ลุ้นจัดซีเกมครั้งที่ผ่านมาอีกด้วยล่ะครับ ร่วมออกเดินทางสู่สนามฟุตบอลที่เรารักกับ We Love Stadium กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมหรือ CMRU แม่ริมสเตเดี้ยม สร้างเสร็จเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์จัดแข่งขันกรีฑาระดับนานาชาติได้ทั้งลู่และลาน และแน่นอนนะครับ มีสนามฟุตบอลมาตรฐาน เป็นสนามที่เร่งสร้างให้เสร็จในช่วงต้นปีที่ผ่านมาด้วยเพราะคาดหวังว่าจะมีส่วนร่วมในซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ แต่สุดท้ายก็ต้องรอไปก่อน น่าเสียดายจริงๆแล้วครับ CMRU Stadium ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เกือบ สามสิบ กิโลเมตร รวมถึงจากปากทางเข้าถึงตัวสนามก็อยู่ค่อนข้างลึกพอสมควรเลยแหละครับ สำหรับ CMRU แม่ริมสเตเดียมจุได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน มีอัฒจันทร์ สาม ด้าน ด้านหลักมี หกพัน ที่นั่งเป็นแบบเก้าอี้ทั้งหมด โดยติดตั้งด้วยเก้าอี้สีเหลืองดำ แสดงเป็นตัวอักษรคำว่า CMRU สวยงามเลยทีเดียวละครับ และด้วยความที่เป็นอัฒจันทร์ชั้นเดียวนะครับทำให้ชั้นบนสุดค่อนข้างสูง มองไปฝั่งตรงข้ามเห็นทิวเขาสวยงามมากเลยแหละครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามอัฒจันทร์หลักจุได้ สองพันสองร้อย นะครับ เป็นแบบซีเมนต์ไม่มีเก้าอี้ อยู่ต่ำจากเนินดิน โดยด้านบนสุดเป็นสกายวอล์กสามารถเดินเชื่อมไปยังอัฒจันทร์ฝั่งทิศเหนือได้ รวมถึงใช้เดินหรือวิ่งออกกำลังกายได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งมองจากมุมสูงอัฒจันทร์ฝั่งนี้จะสวยงามมากๆเลยทีเดียว ไปที่อัฒจันทร์ทิศเหนือนะครับที่ไม่ค่อยเห็นในเมืองไทยนัก เพราะทำเป็นอัฒจันทร์หญ้าที่จุได้ประมาณ สองพันแปดร้อย คน ซึ่งผู้ชมสามารถเลือกที่นั่งได้แบบสบายๆนะครับ เหมือนนั่งบนสนามหญ้าแล้วดูกีฬา โดยฝั่งนี้มีกระถางคบเพลิงสำหรับจัดอีเวนต์มหกรรมกีฬาอีกด้วยล่ะครับ ส่วนฝั่งทิศใต้จะเป็นจุดตั้ง Giant Scoreboard ที่กำลังรอการติดตั้งอยู่นะครับ แล้วก็มีแท่นขั้นบันไดข้างใต้เป็นที่เก็บอุปกรณ์สนาม สามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมหรือพิธีการต่างๆในสนามได้อีกด้วย ส่วนที่เห็นเป็นสกอร์บอร์ดชั่วคราวของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับที่ขอใช้เป็นรังเหย้าในฟุตบอลไทยลีกสองละครับ ขยับลงไปที่พื้นสนามนะครับลู่วิ่งยางสีแดงเข้มใหม่เอี่ยมเป็นขนาดมาตรฐานของสหพันธ์กรีฑานานาชาติหรือ ไอ ดับเบิลยู เอ เอฟ สามารถจัดการแข่งขันกรีฑาระดับนานาชาติได้ทั้งประเภทลู่และลานเลยละครับ ส่วนสนามฟุตบอลก็มาตรฐานเช่นกันนะครับ ใช้เป็นหญ้าแบบ Fiber Turf System ที่ทำจากโพลีไพพิลีน ระบายน้ำได้ภายใน สามสิบ นาทีแม้ฝนตกหนัก เพิ่มความแข็งแรงและลดการยุบตัวของพื้นสนาม ลดการใช้น้ำได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดูแลสนามได้อีกด้วยล่ะครับ ซุ้มม้านั่งสำรองนักเตะนะครับ ก็ทำเป็นแบบที่นั่งทั่วไปมีโครงหลังคาที่ติดเป็นผ้าไวนิลสำหรับทีมเจ้าบ้านและทีมเยือนที่ไม่แตกต่างกัน ที่ทีมทัพช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดคือผู้ใช้หลักนั่นเองนะครับ เข้าไปที่ห้องแต่งตัวนักเตะอยู่ใต้อัฒจันทร์หลักนะครับ ด้วย CMRU แม่ริมสเตเดียมเป็นสเตเดียมสำหรับฟุตบอลแบบทัวร์นาเมนต์ทำให้มีห้องแต่งตัวครบทั้ง สี่ ห้องมาตรฐานเลยละครับ การออกแบบเหมือนกันทั้งหมดทั้ง สี่ ห้องมีการทาสีขาว มีห้องโถงใหญ่อยู่ด้านหน้า เลยเข้าไปด้านในก็จะเป็นห้องย่อยอีกนะครับ และรวมถึงมีห้องอาบน้ำห้องสุขา ที่เรียกได้ว่ามีจำนวนเหลือเฟือกันเลยทีเดียว และที่สำคัญสภาพยังใหม่มากล่ะครับ ออกไปที่ห้องแถลงข่าวนะครับสำหรับฟุตบอลไทยลีก สอง ก็จะเรียบง่ายมี backdrop และโต๊ะ หนึ่ง ตัวสำหรับผู้ฝึกสอนและนักเตะใช้นั่งให้สัมภาษณ์ แต่ก็ถ้าหากจะจัดทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ห้องนี้ก็พร้อมปรับใช้งานได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ออกมาที่โถงทางเข้าด้านหน้านะครับ แม้โครงสร้างหลักจะเป็นซีเมนต์แต่ก็มีโครงเหล็กสีทองออกแบบได้อย่างสวยงามติดตั้งอยู่ทำให้ตัวสนามนั้นดูสวยงามขึ้นอย่างมาก ส่วนโถงด้านในก็เป็นพื้นที่โล่งมี สาม ชั้น ซึ่งชั้นที่ หนึ่ง และชั้นที่ สอง นั้นแบ่งเป็นห้องเพื่อการใช้งานได้อีกด้วย นอกจากนี้ด้านนอกตัวสนามนะครับที่อยู่ข้างๆกันของสนามกีฬากลาง ก็ยังมีอาคารกีฬาอเนกประสงค์หรือยิมเนเซียมที่จุได้ สามพันห้าร้อย ที่นั่ง จัดกีฬาในร่มได้หลากหลายรวมถึงกิจกรรมอื่นๆ และที่สำคัญนะครับยังมีแผนสร้างเพิ่มอีก สอง อาคารเลยทีเดียว และนี่ก็คือสนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริม หรือ CMRU แม่ริมสเตเดียม สนามกีฬาอเนกประสงค์ที่รอโชว์ศักยภาพอีกแห่งของเมืองเชียงใหม่นั่นเองครับ